ดวงคนราศีมีนช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน ชาวราศีมีนจะพบความสำเร็จในการงานในเดือนนี้ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้ร่วมงานกับคนที่มีชื่อเสียงช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะมีความก้าวหน้าชัดเจน การเงิน การเงินมีเกณฑ์ดีมีโชคลาภจากการงานที่ทำอาจได้รับรายได้พิเศษหรือของขวัญที่มีค่าแต่ควรระวังการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นช่วงต้นเดือนการลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่ไม่คุ้นเคย ความรัก ดาวพุธช่วยให้การสื่อสารกับคนรักราบรื่นเข้าใจกันมากขึ้นคนโสดมีเสน่ห์และมีโอกาสพบรักใหม่ผ่านการแนะนำหรือในสถานที่ทำงานความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วจะแน่นแฟ้นขึ้นอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน ครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ดีมีการพูดคุยเรื่องแผนอนาคตหรือการเงินของครอบครัวผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจให้คำแนะนำที่มีประโยชน์อาจมีการรวมตัวหรือการเฉลิมฉลองในครอบครัว สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีแต่ควรระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจและภูมิแพ้ตามฤดูกาลควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีมลภาวะพยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอและดื่มน้ำให้เพียงพอการนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในเดือนนี้ ที่อยู่อาศัยมีโอกาสปรับเปลี่ยนหรือตกแต่งบ้านให้สวยงามขึ้นอาจมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์ตกแต่งใหม่ผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่ใหม่จะพบตัวเลือกที่ตรงใจในช่วงต้นเดือน เพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับเพื่อนเป็นไปด้วยดีมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์หรือเข้าร่วมงานสังคมเพื่อนอาจนำโอกาสดีๆมาให้ทั้งในด้านการงานและความรักควรใช้เวลากับกลุ่มเพื่อนที่มีความคิดบวกและสร้างสรรค์ คดีความชาวราศีมีนที่มีคดีความอยู่จะได้รับผลดีในเดือนเมษายนนี้ มีโอกาสประนีประนอมหรือได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจจากคู่กรณีคดีที่ยืดเยื้อมานานอาจเห็นทางออกหรือได้รับการตัดสินที่เป็นธรรมอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการสื่อสารหรือให้ข้อมูลกับผู้อื่นเพราะอาจถูกบิดเบือนหรือนำไปใช้ในทางที่เสียหายได้สำหรับผู้ที่ไม่มีคดีความควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านหรือคนใกล้ชิด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ